ถูกอยู่นะ ถูกอยู่นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เสร็จ อยากลองอีกไหมล่ะ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เสร็จไง เพราะว่าเราจะสอนเพราะมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะกลับด้านแล้วก็ทำแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยไปเหมือนเดิม
ทางตำรวจก็ยืนยันว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอะไรก็ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับ ก็จะดำเนินการไปตามกฎหมายแบบนั้น
เฮ้ย แน่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่ใกล้หมดเวลาแล้ว
ก่อเหตุรัวยิงชายอายุ สี่สิบสอง ปี เสียชีวิตที่หน้าร้านชากลางหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ก็คาดว่าปมมันน่าจะมา
เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
และทวงหนี้นะคะ
บ๊ายบาย